สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกม Motor Town Behind the Wheel นะครับผมคือเกมเนี้ยผมเห็นพี่อ่านเล่นผมก็เลยแบบ มันน่าสนใจดีนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่สามารถทำอาชีพได้แบบว่า เยอะแยะครับผมคือแบบอยากจะเป็นคนขับแท็กซี่ก็ได้คือแบบมันมีอาชีพแบบหลากหลายอย่างมากครับผมเป็นตำรวจก็ได้นะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมก็จะลองมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นดูว่าเกมนี้เดี๋ยวมันจะสนุกสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเป็นคนขับแท็กซี่นะครับผมเป็นคนขับแท็กซี่ซึ่ง ถ้าเราเข้าเกมมาเนี่ยคือแบบมันจะมีรถแบบว่าให้ส่วนตัวหนึ่งคันนะครับผมนะครับเป็นคันนี้เลยอันนี้คือรถผมซึ่งผมได้ไปติดป้ายแท็กซี่มานะครับนี่ครับมันจะมีป้ายแท็กซี่คือเราสามารถเอารถเราเนี่ยไปขับแท็กซี่ได้ แต่ผมจะ ไม่เอารถผมไปขับแท็กซี่นะมันจะไม่มีความสมจริงนะครับผมจะเอารถแท็กซี่จริงๆนะครับผมซึ่งเราจะต้องไปที่ จุด ที่มันขึ้นรูปรถแท็กซี่นะครับผมซึ่งเราสามารถไปทำงานได้เลย นะครับแต่เวลมันต้องถึงด้วยนะครับผมโอเคไป นี่ครับ แล้วเราจะมาลองเล่นกันอันนี้ก็ผมสร้างห้อง มาคนเดียว จริงๆก็สามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นก็ได้นะครับผมแต่ผมจะมาเล่นคนเดียวมันจะได้แบบว่าไม่เกะกะ อาชีพแรก คืออาชีพขับรถแท็กซี่นี่ไงตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วอันนี้คือ บริษัทขับแท็กซี่ จอดปั๊บใส่เบรกมือด้วยลงรถตัวไหนวะ เดี๋ยวลงรถไม่เป็นอ๋อ นี่ครับผมนี่คือแท็กซี่ที่เราจะมาขับนี่เราสามารถเลือกได้เลยเดี๋ยวผมจะขับเป็นแท็กซี่คันสีเหลืองแล้วกัน มันจะได้เหมือนหน่อย โอเค ผมปรับเวลาในเกมไว้ให้มันเดินเร็วสักนิดนึงนะมันจะ เปลี่ยนเวลาแบบเร็วมากเลยแป๊บเดียวก็เป็นกลางวันแป๊บเดียวก็ค่ำแล้ว โอเคครับผมมาแท็กซี่สามารถเปิดไฟเลี้ยวอะไรได้ตามปกติ พอเราขึ้นรถแท็กซี่ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นแบบว่า mark สีเหลืองๆให้เลยซึ่งเราก็ต้องขับไปรับ ผู้โดยสารนะครับผม จัดไปครับ เหมือนว่าเสียงในเกมนี่จะเบาไปนิดนึงนะผมว่านะนี่ไงมาถึงแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขับแบบบ้าๆบอๆนะผมจะไม่ขับแบบธรรมดาทั่วไปคือแบบ มันจะได้แบบว่าสนุกสนุกหน่อยนี่คือแบบระยะทางที่เราจะไปส่ง โอ้โหก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับผมกดโอ เคไปเลย
Thank you very much.
นี่มีเสียงพูดด้วยเป็นไง โคตรเท่ ไปครับ Baby Taxi Driver จัดไป มันเปิดไฟรถตัวไหนวะ กดเลข4อ้าว โอเคเริ่มเป็นงานละ โอ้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  ชนใครปะเนี่ยโอ้โหมันดีนะที่มันชนไม่ได้ถ้าชนได้นี่คือแบบน่าจะแหกไปเรียบร้อยแล้ว แสงครับปาดขวาปาดขวา <laughs> เฮ้ย มันก็มันดีอยู่นะ
Oh man.
โอ้ นี่ สังเกตตรงมุมขวาด้านบนนะครับผมมันจะมีบอกอยู่นะครับมีเวลาบอกนะ ถ้าเวลาที่นับหมดไปหนึ่งครั้งเนี่ยไอ้สีขาวๆที่เป็นจุดนะมันจะหายไปหนึ่งจุดนะครับผมก็คือถ้ามันหายหมดอะลูกค้าจะออกจากรถเรา แล้วก็มันจะมีบอกด้วยว่าเห็นไหมด้านบน มุมขวาด้านบนเวลามันจะบอกว่า ให้เราเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด comfort นะครับผมก็คือโหมด ขับแบบธรรมดาทั่วไป
Oh.
ถ้าเราขับซิ่งเนี่ยมัน ลูกค้าจะไม่พอใจคือต้องบอกก่อนนะครับว่ารถแต่ละคันนี่คือเราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้เห็นไหม อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ต มันจะมีอยู่ทั้งหมด3โหมดนะครับโหมด drift โหมดสปอร์ตแล้วก็โหมด comfort นะครับผม
Be careful.
ซึ่ง เวลาเรารับลูกค้ามาเราก็ต้องดูด้วยนะครับผมว่าลูกค้าเนี่ยต้องการจะขับเร็วหรือขับช้าซึ่งคนเนี้ยเขาให้ผมขับแบบ comfort นั่นก็คือขับแบบ ช้าๆเอื่อยๆนะไม่ต้องรีบ ไม่งั้นเราจะโดนหักเงินนะครับผมแต่ผมไม่สนใจ ครับเพราะว่าผมจะ <laughs> เป็น baby taxi driver นี่ เราจะพาลูกค้า drift เข้าโค้งดู อ๋อ เฮ้ยคนนี้อ๋อคนนี้ไม่ต้องรับนะคนนี้ไม่ได้เงินผมลองรับไปละ
Oh man.
โอ้โอ้ <laughs> จะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราเข้าโค้งเร็วๆลูกค้าหรือจะบ่น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ย drift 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 <laughs> baby taxi driver เอ้ยไม่เอาดีถ้า baby taxi driver เนี่ยมันต้องเป็นรถคันสีแดงๆอะรถอะไรนะรุ่นอะไรวะ รุ่น ผมจำไม่ได้วะ แต่ถ้าเป็นแท็กซี่แบบนี้มันต้องเป็น crazy taxi driver crazy taxi ขับแบบบ้าๆหน่อย drift เข้าโค้งไปลูกค้าบอกโอ้ยไม่ชอบแบบนี้เลยขอลงตรงนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับผมถ้าขึ้นรถผมแล้วเนี่ยต้องไปให้สุดทางครับ ไม่ฮะ <laughs> ทำการ drift แบบตลอดทาง อันนี้คือโหมดสปอร์ตอะผมยังไม่ได้เปิดโหมด drift นี่โหมด drift เนี่ยรถมันต้องแรงหน่อยนะมันถึงจะ drift ได้ เออ <laughs> ฟาลูกค้า drift โอ้โหยังเถื่อนเลย เราเปลี่ยนไปขับโหมดสปอร์ตดีกว่าเราเน้นความเร็วครับ แบบนี้ก็ได้อยู่ เอาโค้งแบบโหดๆไป โอ้โอ้ตรงข้างหน้ามีรถ ยาฮู มาแล้วจ้าถึงแล้ว
Oh.
โอ้ยลูกค้านี่โอ้โอ้ อาเลย
Thank you.
นี่เห็นไหม สังเกตได้ว่าเราจะโดนหักนะครับผมไป300เหรียญ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีเงินในเกม 6,000 กว่าบาทนะ คือเงินเนี่ยถามว่าสามารถเอาไปทำอะไรได้คือเราเอาไปซื้อรถ เป็นรถส่วนตัวเราได้นะครับผมและเราก็สามารถเอาเงินเนี่ยไปซื้อรถแท็กซี่เพิ่มได้นะทุกคนแล้วให้บอทน่ะมันขับให้เรา คือถ้าบอทมันขับให้เราเราก็จะแบ่งเบาภาระมันจะแบ่งเบาภาระให้เราได้เยอะแล้วเราก็จะได้เงินมาเยอะด้วยนะครับผม แต่ผมยังทำไม่เป็นว่ามันทำยังไงแต่ผมเข้ามาเล่นแล้วผมเห็นคนในเกมมันทำไง คือมันจะสอนผมด้วยแต่ผมทำไม่เป็นอ่ะผมไม่มีเงินซื้อรถ สงสัยต้องลงมอดโกงเงินมาแล้วมั้งนี่ เล่นแบบนี้ไปก่อนเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับผม ระยะทางลูกค้าคนที่5 กิโลเมตร คนนี้ก็คอมฟอร์ตอีกแล้วนะครับผมนี่ดีฟกลับหลัง อันนี้ผมไปเปิดไฟฉุกเฉินทำไมเนี่ย โอ้ย baby แท็กซี่ก็ไม่ใช่เคซี่โอ้ดีฟผ่านหน้ารถแท็กซี่ <laughs> ไม่ใช่ รถบัสรถบัส หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ รถแรงเขาจะออกตัว เฮ้ยโคตรบันเลย แต่เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย be careful oh my god โอ้ยขับรถภาษาอะไรวะ แม่รถโรงเรียน โอ้ปัดหน้าไม่ดูเลย เนี่ยรถผมเสียหายแล้วไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่รถผมดีกว่าอันนี้มันรถบริษัท ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันพังมาคือเราต้องซ่อมไงประเด็น คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่รถเราก็ตามแต่ถ้าพังมานี่คือแบบต้องซ่อมครับไม่งั้นมันจะไม่มีรถขี่ ประเด็นคือมันมี แค่คันละจุดเท่านั้น โอ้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 ตูดตูดตูดหัวลาก อายครับอายครับ สงสัยผมต้องปรับเวลาในเกมให้มันเดินช้ากว่านี้ว่ะแป๊บเดียวก็มืดแป๊บเดียวก็เช้าแล้วนะ นี่ไหม crazy crazy นี่ โคตรมืดเลยเอาจริง กรอบสีฟ้าๆขึ้นมาบอกว่าให้เราเอารถไปซ่อมเลยคือตอนนี้รถเราเสียหายและเครื่องยนต์มีความเสียหายนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปซ่อมนะครับผมเข้าเมืองก่อนแถวนี้มันไม่มีร้านซ่อม อ๋อ เดี๋ยวอ๋อลูกค้าคนนี้ไม่ค่อยพูดจาอะไรเลยนะ ไม่เหมือนผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับผมแหมเข้าโค้งแต่ละทีนี่ Oh my god Oh my god เฮ้ย เอ้ยเราโดนตำรวจจับ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับทุกคนตำรวจมันเปิดหวอไล่เราเมื่อกี้แต่คือ มันไม่น่าจะตามเราทันนะครับ ไม่น่าตามเราทันแน่นอนเพราะว่ารถเราเนี่ยมัน crazy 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 ระยะทางอีก 1.7 กิโลเมตร บอกเลยว่ารถตำรวจในเมืองเนี้ยก็เอารถแท็กซี่ผมไม่อยู่ อ๋ออันนี้มันทำอะไรของมันวะเนี่ย โอ้โห ขับรถกันยังไงเนี่ยแหมไม่ดูตัวเองเลย โอ้รถพังทุกคน โอ้โห กำละ ชิบหายละ แต่มันก็ยังขับได้อยู่มันยังขับได้มันยังไม่แบบไม่ดับ โอ้โหแต่เข้าโค้งแต่ละทีนี่ฟอนออก <laughs> นี่ครับมันจะ crazy crazy แบบนี้แหละมันถึงจะสนุก ครับธรรมดาธรรมดามันไม่สนุกครับ อุ้ย ข้างหน้าเรา ตำรวจ ไม่จอดครับไม่จอดครับผมนี่แบบ นักหนีตำรวจในตำนานรู้จักเปล่า ตำรวจเลี้ยวรถกลับมาแล้วครับตำรวจจะไล่เราแล้วฮะ รถตำรวจกี่แรงม้า ไม่รู้อ่ะขอดิฟเข้าโค้งแบบเท่ๆก่อน ไป ไฟดงไฟแดงไม่ต้องไปสนใจเราแบบขับไปตามยถากรรมเราเลยตอนนี้ แล้วประเด็นคือผมต้องเอารถไปซ่อมด้วยไง แต่ต้องส่งลูกค้าให้ถึงที่ก่อนโอ้ยดิฟเข้าอ่ะ be careful เฮ้ยตรงนี้มีรถขายด้วย อันนี้มันไม่ใช่ร้านขายรถนะแต่มีรถจอดขาย ได้มาทั้งหมดนะครับผมรวมแล้ว 1,426 นะครับโดนหักไป300เพราะว่าเราขับรถเถื่อนเกิน เดี๋ยวผมต้องเอารถไปซ่อมก่อนเอ้ยตำรวจมันมาว่ะตำรวจมันมา <laughs> มันเอาเรื่องจัด ร้านซ่อมรถอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปหาก่อนร้านซ่อมรถเนี่ยมันไม่ขึ้นในแผนที่นะครับเราต้องขับไปดูเอง เท่าที่ผมจำได้เนี่ยมันจะอยู่แบบแถวๆด้านล่าง อุ้ยซูเปอร์ว่ะทุกคน อันนี้ทางไปไหน อ๋อผมเจอแล้วเดี๋ยวมันขึ้นรูปอยู่นี่ว่ะโอเคโอเค มันจะเป็นรูปร้าน repair รถนะครับ เราสามารถเอารถไปปรับแต่งได้ที่เดียวเลยไป โอ้แต่ตอนนี้รถสภาพผมไม่ไหวแล้ว มันไม่ crazy เหมือนเดิมแล้วอ่ะ กลับเข้าไป เอาเลย อ๋อตรงนี้ นี่มันอยู่ในซอยนี้ร้านซ่อมรถ มาดูซิว่ามีหรือเปล่า นี่ไงมันมาแอบอยู่หลังร้านไง แล้วประเด็นคือเปิดหรือเปล่าเนี่ย เปิดโอเค ผมคิดว่าน่าจะซ่อมได้ฟรีนะ นี่ไง repair ซ่อมฟรีหมดเลย โอเคซ่อมฟรีหมดนะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เรียบร้อยครับผมตอนนี้รถเรากลับมาเป็นสภาพพร้อมซิ่งแล้วนะฮะ แต่ตำรวจเนี่ยมันโอ้โหมันขับรถตามผมเข้ามาเอ้ยเดี๋ยว ไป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 โอ้มันบีบแตรไล่ผมแล้วโอ้ crazy crazy รีบฮะรีบโชว์ตำรวจ โอ้ ตามมาเลยน้องตามมาเลย ไปครับผม โอ้โหทำไมลูกค้าคนนี้อยู่ไกลจังระยะทางเท่าไหร่ไม่บอกด้วย อ๋อผิดซอยผิดซอย ต้องซอยนี้ อ๋อตำรวจมันยังไม่เลิกไล่ผมอีก คือถ้าเป็น GTA เนี่ยมันจะขึ้นรูปดาวใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเกมเนี้ยมันขึ้นรูปโลโก้ตำรวจเว้ยเห็นไหมบนมุมซ้ายบน นั่นแหละ แล้วมันจะมีหลอด ด้านล่างนะคือแบบต้องรอให้มันหายไปหมด คือทำไมลูกค้านี่อยู่ไกลจังผมขับมานานแล้วนะแต่แบบยังไม่เห็นวี่แววว่าจะไปถึงลูกค้าสักที โอ้ยตายเถอะซาร่าดูดิผมต้องแบบว่า คือผมไม่รู้ว่ามันรับคนอื่นแล้วมันจะได้เงินหรือเปล่าดิประเด็นคือแบบผมเคยลองรับไปครั้งหนึ่งแล้วมันไม่ได้ไงผมก็เลยไม่อยากรับ คือแบบผมต้องขับตาม mark สีเหลืองก็คือแบบขับตามที่เกมมัน mark ให้เราอ่ะคือถึงจะได้เงิน นะครับมาแล้วผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่เมืองอะไรไม่รู้นะครับ โอ้แต่เมืองนี้สวยนะ รู้สึกว่าแบบมีความแบบเป็นแบบแนวยุโรปยุโรปนิดนึงโอ้โหไม่ยุโรปอะยุโรป 100% อะ ตรงนี้ปะ โอ้โหมึงเรียกแท็กซี่บ้าบออะไรตั้งไกล สงสัยไม่ค่อยมีงานให้เรามาแล้วครับโอ้โหระยะทาง5 กิโลเมตร ผมขับมาจากเมืองเนี้ยข้างล่างเนี่ย เพื่อขับมารับไอ้คนเนี้ยเมืองข้างบน แล้วผมก็ต้องไปส่งมันที่ด้านล่างอีกเหมือนเดิม อะไรวะเนี่ย ไปแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วประเด็นคือจะให้ผมขับเป็นโหมดอันนี้ด้วยอะโหมด comfort โหมดประหยัดพลังงาน มึงบ้าหรือเปล่าไอ้สองรู้จักพี่น้อยไปซะแล้ว crazy crazy ถือกำเนิดแล้ว <laughs> ใครที่ชอบเกมนี้นะครับผมอยากให้ผมมาทำอาชีพอื่นอีกก็คอมเมนต์บอกเลยละกันนะทุกคนมันทำได้หลายอาชีพมากแต่คือ แต่ละอาชีพเนี่ยมันก็ต้องมีเลเวลของมันด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบจะทำเลยไม่ได้นะครับผมไม่ได้คือแบบมันต้องการเลเวลด้วยซึ่งตอนนี้ผมแค่เลเวล6เอง มันต้องการแบบอาชีพใหม่ๆก็เลเวล10เลเวล20ขึ้นไปอะไรแบบนี้คือ มันยังไม่ได้อะตอนนี้ ผมก็ทำอาชีพแบบ ที่ทำได้ไปเรื่อยๆก่อน นะครับผมระยะทางของเราก็อีกแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับโอ้ย ดี แบบ นี่กลางวันนี่จะเปิดอย่างเดียวเลย ปาดครับปาดปาด Be careful ลูกค้าบอก ถ้าแปลเป็นไทยก็ระวังหน่อย มาขึ้นรถ Crazy Taxi แบบนี้จะให้ขับธรรมดามันไม่ได้ป่ะ มันก็ต้องขับให้สมกับเป็น Crazy Taxi อะดิ ไม่ครับปาดหน้ารถขยะ <laughs> โอ้โห ลูกค้า มาแล้วจ้า โอ้โหยังอีกไม่ไกลเท่าไหร่ ดีแบบดีบดีบดีบ ดีไม่ได้ต้องเปิดโหมดรีบด่วนเลย เข้าในเมืองซอยเล็กๆแบบนี้พี่ละอย่างชอบเลยน้อง โอ้เลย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  <laughs> เอาลูกค้าอยู่ใกล้ๆเลยนี่ไงลูกค้า เฮ้ยจริงๆผมสามารถรับเพิ่มได้นี่ แต่เรามาถึงแล้วแหละ แล้วประเด็นคือให้มาจอดสวนเลนเนี่ยนะ โอ้ยไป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  เออนั่นแหละ ไปโอ้โหโดนหักไป400ครับผม ไป เดี๋ยวผมจะลองรับลูกค้าแบบว่า2คนทีเดียวเลยรอบนี้ นะเห็นไหมมันสามารถรับ2คนได้นะครับผม ขึ้นมาครับผม Thank you thank you ได้หรือเปล่าเรามาดูกัน เอาไม่ได้นี่หว่าเฮ้ย ได้แค่คนเดียวอ่ะ ไม่ถ้ามันได้มันต้องขึ้นกล่องสีขาวๆแต่นี่ไม่น่าได้อ่ะมันได้แค่คนเดียวอ่ะ มันเป็นแท็กซี่ส่วนบุคคล ไม่ใช่แท็กซี่ส่วนรวม เออว่ะผมก็ลืมไปเลย แล้วใครจะไปรู้ป่ะ แต่ทุกวันนี้มันก็มีแต่แท็กซี่ส่วนบุคคลหมดแล้วป่ะ ถ้าจะส่วนรวมนี่ต้องไปนั่งพวกรถเมล์อะไรแบบเนี้ยโอ้โหรถเมล์ลายแบบโคตรแบบน่ารักเลยตามูตามิคุคุคิคิ โอ้โหระยะทางแต่ละคนที่มาขับขี่นี่คือแบบ4 กิโลเมตร5 กิโลเมตรเดี๋ยวจะบ้าตายโอ้โหโคตรไกลเลยจริง Be careful อ๋อทำไมลูกค้าคนนี้แบบ ไม่มีเวลาไม่มีอะไรเลย สงสัยแบบว่าน่าจะได้เรื่อยๆมั้งลูกค้าคนนี้ไม่รีบแบบไม่รีบ เออว่ะ เนี่ยไม่ว่าผมจะขับแบบเหวี่ยงยังไงลูกค้าก็ยังนิ่งอยู่ แบบไม่มีแบบทีท่าที่จะตะโกนโวยวายเหมือนคนก่อนๆนะ เฮ้ยผมอยากลองแบบว่าทำแบบอาชีพรถสไลด์อะ ปาดไปปาดไปนั่นแหละปาดอีกครับโอ้โหโอ้โห ใครมันเรียกตำรวจอีกแล้ว Be careful ยัง โอ้ตอนนี้น้ำมันรถเรานี่จะหมดแล้วโอ้ my god แล้วปั๊มน้ำมันมันอยู่ไหนวะเนี่ยนอกเมืองมีหรือเปล่า ปั๊มน้ำมันส่วนมากผมเห็นอยู่ในเมือง เฮ้ยอันนี้น่าจะมีป้ามันเป็นหมู่บ้านนะ โอ้ปั๊มน้ำมันมีอุ้ยมันมาแล้วว่ะโอ้โอ้โอ้เปิดไฟใส่เราด้วย โอ้น้ำมันก็จะหมดตำรวจก็จะไล่ โอ้มันโคตร crazy เลย ไปครับ น้ำมันหมดทำไงวะเนี่ย ผมไม่รู้นะ น่าจะมีวิธีอยู่น่าจะเป็นการเรียกใช้รถสไลด์นะครับ แต่ระยะทางเราก็อีกไม่ไกลนะครับผมแค่2 กิโลเมตรอีก1 กิโลเมตร ตรงนี้มีปั๊มน้ำมันไหม อันนี้เป็นบริษัทหัวลากขับหัวลาก อันนี้เป็นบริษัทรถขนปูนเห็นไหมมีอาชีพแบบเยอะเลยโคตรดีเกมนี้เอาจริง โอ้ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนมาถึงโอ้โห Be careful โอ้ โอ้ โอ้โหแต่ดีนะที่รถมันยังกลับมาสภาพนี้ได้ไม่งั้นได้แย่เลยเพราะว่ารถมันไม่สามารถกลับเองได้ไง แล้วตำรวจประเด็นคือมันยังไล่ไม่เลิกอีกโอเค มาอ่ะรอบนี้คิดว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละ ที่เราจะมาทำอาชีพรถแท็กซี่กัน นะทุกคน แล้วทางเข้ามันอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงทางเข้าฉบับผม มาแล้วถึงแล้วจ้า thank you thank you จ้า โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้แหละคืออยากจะบอกว่าตำรวจนี่มันยังไล่เราไม่เลิกเลยครับดูเห็นไหม มันขับรถมาแล้วมันมาแล้ว แล้วประเด็นคือเวลาที่ตำรวจมันเห็นเราแล้วไอ้หลอดที่มันจะหายไปมันเพิ่มขึ้นเว้ย เฮ้ยชิบหาย มันมาอีกแล้วโอ้ my god เนี่ย crazy taxi ไปแล้วเด้อ